หวัสดีฮะหวัสดีฮะ
อุตส่าห์สละเวลานะฮะ
กราบขอโทษด้วยไปหลงทางอยู่ฮะ
ครับผม
หลงทางอยู่ครับผมแต่สุดท้าย
เออ ทำไมไปเที่ยวหมอนวด
เราเองก็ต้องมา
ทำไมไปเที่ยวหมอนวดไปตรงไม่เคยหลงเลยทำไมมา
อะไรฮะ
มางานวันเกิดน้องๆพี่ๆแม่ๆอะไรเงี้ยหลงตลอดเลยเพราะอะไร
เมาใช่ไหมฮะปากไม่ค่อยดีแบบนี้
ชื่อ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ปากไม่ดีแล้วนะฮะ
แล้วทำไมหลงเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไร
อะไรฮะ คือเขานั่นแหละแชร์โลมาผิด
อ๋อ
ใช่
บ่อยแชร์โลมา
ใช่
ครับ
เขาก็เลยแชร์เป็นลูกของปลาโลมามา
อ๋ออ่ะร้องเพลงร้อง
สาวฮะสาวฮะสาวฮะสาว
ร้องร้องเพลงเลยดีกว่า ผมว่าให้เขาร้องเพลงเลยดีกว่า อ่ะพี่ตั๊กสักหนึ่งเพลง
หยอกล้อกันไป เอาเพลงกันดีเดี๋ยวก่อนนะ ช่วยกูร้องเลยนะ
ได้ฮะ
เพลงนี้นะฮะขอร้อง ให้กับคุณแม่เลยนะครับผม เอ่อ สักแป๊บหนึ่งฮะ
ไอ้เหี้ยตั้งนานไม่พูด
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะผมขอแดนเซอร์ด้วยครับผม
อะไรนะ
แดนเซอร์ฮะ
อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนฮะ
อะไรฮะ
อยู่
บนเวทีครับผม
อ่ะน้องๆนางรำฮะ
แดนเซอร์ฮะ
น้องๆนางรำนะฮะอ่า
บนเวทีครับผมผมมาแล้วฮะ
ครับผม ไม่ได้ไม่ได้ตังค์แต่ได้ความเงียบกลับบ้านนะฮะ เท่านี้ผู้ชายคนนี้ก็มีความสุขแล้ว
ความเฮฮาครับผม
ก็ถือว่าเป็น entertain ให้อ่ะ
ถูกต้องฮะ
ขึ้นมาเต้นให้แบบให้พี่ตั๊ก สบายใจที่สุดอะ เรียง
นะ
ให้เรียงแถวขึ้นมาเต้นไหมหรือว่าขึ้นมาลุมทีเดียวเลยหรือว่าให้ค่อยๆค่อยๆให้น้องๆขึ้นมาเต้นทีละคนทีละคนทีละคนอย่างนี้ดีกว่า
มัดรวมมาเลยดีกว่าไหม
ฮะ
มัดรวมมาเลย
จะเสียเงินเยอะสิทีละคนดีกว่า
ทีละคนก็ได้
อ่ะ
อะ ใครครับเนี่ย
ผมเป็นหัวหน้าวงนะ
อืม ไอ้เหี้ยสภาพไม่น่าถือวายเลย ไอ้ถือวายก็ถือได้ยังไงก็วายเซเว่น
เสียกรู้ซะอีก อ่าผม
แทนที่อยู่หลังเวทีไปแพร่มเหี้ยอะไรทั้งงานอะไรก็ไม่รู้
อ่า
อ่ะ
สนใจแดนเซอร์แบบอันนี้
มาแล้ว แดนเซอร์มาแล้ว
อันนี้เป็นวงของผมนะฮะคุณคุณตั๊ก บริบูรณ์
จริงเหรอพี่
ฮะเดอะฟองฟอดนี่เป็นทีมงานของผมรำวงครับ
อันนั้นไม่ติดหรอก
เดอะฟองฟอด
ฮะ
ผมผมติดตรงที่ว่าเขาถามคุณหรือยัง
เอ้าผมต้องโปรโมทนะฮะเพราะว่าเขาเป็นบอสของผม
อ่า
อ่าเราก็ต้องบอกว่า
ไม่ได้เป็นบอส
อ่าก็เป็นอ่า
อ่าฮะ
ผู้ร่วมงานนะฮะ
อ่า
น้องธรรมดานี่แหละครับผม
ก็มาดีครับ นี่เป็นน้องๆแดนเซอร์ของผมอ่ะทุกคนน้องๆมาสวัสดีพี่ตั๊กด้าน
ครับ โอ้โห
อ่า
หน้าเลย อ่ามาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่ตั๊กไม่เห็น
อ่า
มาใกล้ๆลูกอ่า มาสวัสดีใกล้ๆลูกนี่แค่ส่วนหนึ่งอ่านะฮะ
แค่ส่วนหนึ่งในนี้
แม่แจ๊ดครับ ถ้าเกิดว่าตั๊กเนี่ยจะขอสี่คนเนี่ยกลับบ้านเลยจะได้ไหมครับผม
อุ้ยไม่ได้ของของพี่หลุยของพี่หลุยก็สามแล้ว
อุ้ยไม่ได้
อ่านะครับอันนี้อันนี้พี่คัดพิเศษเฉพาะรำวงของพี่
อ้าวไม่เล่นกับกูด้วยเอา
อันนี้คัดคัดพิเศษของกู
อ๋อคัด
อ่าโอเค
คือคัดที่เราชอบอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เราชอบที่เราแบบ
ให้ ให้ส่งโปรไฟล์มาก่อนอ่านะฮะครับผม
อ๋อ อ่า อันนี้น้องจริงๆเขาเขาเขา เป็นแดนเซอร์หรือว่าเขาเป็นนางรำ
ครับ ครับเขาเป็นแดนเซอร์เขาเป็นแดนเซอร์วงอะไรฮะ
วงเวียดนามป่ะ
ไม่ไม่ใช่
งงเลยฮะ
อ๋อ
ไปหาพ่อของวงเวียดนาม
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเขาไม่เต้นข้ามประเทศขนาดนั้นหรอก
เออจะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะเมียแกมาด้วยนะ
ฮะ
ฮะ
พี่หลุยฮะผมขอถามจริงๆเลยครับพี่
อ่ะว่า
ขึ้นมาให้โดนไหม
วันปีใหม่ฮะ
อะไรนะ
วันปีใหม่คือผมสงสัยว่าที่พี่อะ
ฮะ
FaceTime มาหาผมฮะ
อ่ะ
คือจะมาโชว์ power ยังไงพี่
เอาก็ให้
งงจริงๆฮะ
ก็ให้ดูว่าขนาดพี่พาเมียไปพี่ยังทำอย่างนั้นได้
จังไรจริงๆนะพี่
มึงมึงกล้าปะล่ะมึงกล้าแบบกูปะล่ะ
ฮะ
เออมึงกล้าแบบกูปะล่ะ
ไม่ ไม่ชีวิตผมมีผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีผมไม่กล้าทำเป็นพี่หลุยหรอก
อุ้ยใช้คำว่าคุณภาพชีวิตโอ้ไอ้สัตว์กระหมาแหมคุณภาพชีวิต แหม
ไปวางแก้วไวน์ได้ไหมพี่
ไม่ไม่ได้ครับคืออันนี้เป็น
มันดูไม่เหมาะกับพี่เลยเนี่ย
อ่าผมได้ดูเป็นอ่าหัวหน้าวงนิดนึง
ถือเป็นแชมพูดีกว่า
ฮะ
แชมพูสระผมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยว่าพี่หลุยเป็นรังแคแม่งว่าพี่หลุยสกปรก
อันนี้มันไม่ได้พูดมึงอะพูด
เอ้ยมาเดี๋ยวจะร้องเพลงครับ
อ่าได้ได้
เอาเอางี้ร้องเพลงปุ๊บให้น้องๆเต้นขโมยแต่ว่าให้เรียงเรียงขึ้นมาทีละคนทีละคนทีละคน
หนูเต้นข้างเต้นข้างบนเลยไหม อ่า ออกสเต็ปทีละคน
อ่าได้
เออ
อ่า
โอเคมา
แต่ออกสเต็ปยังไงก็ได้ ให้พี่ตั๊กพอใจที่สุดอ่ะ
เอางี้
โอเค
ถ้าพี่ตั๊กชอบคนไหนดึงไว้ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านโอเคไหม
มา โอเคได้
อ่ะแต่แต่ถ้าคนไหนพี่หนึ่งพี่หลุยกำลังดึงไว้อยู่สะกิดพี่ตั๊ก
อ่าตามนั้น อ่า
โอเค
ไม่มีไอ้เหี้ยเมียกูอยู่ตรงนั้น ไอ้เหี้ยกูดึงทางนี้ทางนู้นแม่งแทงกูสิ
โหพี่ทำได้ใช่ไหม
โอเค
อ่ะมา
รู้
ทีละคนนะหนูเดี๋ยวพี่จะปล่อยไป
สักหนึ่งเพลงครับผมมามา
เอาออกมาให้หมดเลยแดนเซอร์
เดี๋ยวพี่หลุยปล่อยมานะ
อ่า
มาเลยฮะมาเลย
เขาแดนเซอร์พี่หลุย อีกสักครู่พบกับหน่อยสี่แบนนะฮะ
ไปคนแรก
Put your hands up Put your hands up Put your hands up
เอ็มมาไปยังโอม
เป็นไงกูมาคนเดียวเป็นไง ดีมาก
หยุด อะไรอ่ะ อันไหนไม่ชอบคุณปล่อยผ่านได้เลยนะ
เอาคนนี้ครับ
เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
รอก่อนนี่รอก่อนรอก่อน
เอาก่อนเดี๋ยวค่อยคัดทีละคนเอา
โอ้งานดีเว้ย
เออ
เอาเอางี้ให้เต้นทีละคนเต้นทีละคนปุ๊บ
เออ
ได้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 
เก็บไว้พิจารณาก่อน
โอเคได้
แล้วเลือกมาเต้นรวมทีเดียวเลย
อ่ะโอเคได้
อ่ะ
เหมือนที่เราเคยทำ
โอเค คนแรกไป
ไม่เคยทำ
เจลูกไปลูก
ดนตรีมา ทุกคนครับลุกขึ้นเลยเร็ว ลุกขึ้นมา Come on Come on Come on
ไม่ได้
มีคนลุกเลย
อ่ะคนแรกเชิญ
มา
โชว์ลีลาให้พี่ตาเขาดูลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอเคคนแรกไป
โอเค
คนแรกไปคนต่อไป
ผ่าน เฮ้ย
เดี๋ยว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 ไม่ร้องเลยเฮีย
อ่ะเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ร้องด้วย มันถึงแล้ว
มาถึงเนื้อแล้ว
พี่ร้องอยู่
จริงปะเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยตาแม่งลายเอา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 เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ร้อง ไม่ไม่ร้องด้วยแล้วก็คัด
อะไรนะ
ร้องด้วยแล้วคัดน้องไปด้วย
อ๋อโอเคอ่ะได้
วนไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาขึ้นรวม
โอเค
อ่า
เอออ่ะ
ดนตรีมา อีกหนึ่งบาร์
คนต่อไป
เอ๊ะจ้ะ ดีมากน้อง เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวหยุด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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยให้น้องเขาเต้น มึงอะร้องให้น้องเขาเต้น
โชว์เด็กก่อนไงพี่
โอ้โหเงี้ยเหงื่อเหงื่อพลักเลย
ฮะ แม่งมันไงเพลงแม่งมัน
โอเค โอเค
หนูเต้นได้ปะลูกเต้นได้ใช่ไหม
โดน
เขาเต้นได้แต่มึงไปเต้นกบเขาเมื่อกี้
เหรอ
แทนที่น้องได้โชว์ฝีมือยืนร้องแบบนิ่งๆดิ
อ่ะโอเคได้
เออ
ยืนนิ่งๆไปเลยจะได้ดูน้องเต้นไปด้วย เออ
ดนตรีมา
สี่รอบได้สัตว์
เอ๊ะ
ผ่าน หนูผ่าน
ผ่าน
คนต่อไป
แค่เธอเดินเข้ามานมก็บาลักกักเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวอุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
จะอำอะไรก่อนทั้งมุกทั้งคอมเลยเอา จะให้อำอะไรก่อนดีเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วยขึ้นแล้วกัน
ตาม feel ของกู
โอเค
โอเค
เฮ้ยเอาเอา
เอางี้คุณขึ้นเนื้อเลยคุณขึ้นเนื้อ
เอาเอา โอเคได้
ขึ้นเนื้อ
โอเคแค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลาย
อ่ะคนต่อไป
อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรนะ บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันต้องมีรักจริงจะไม่มีวันมาทอด
ให้เธอ มาทอดมาทิ้ง
เอาเอาเอา
ให้เธอต้องมานั่งเสีย
ผ่านผ่าน
ถึงหน้าตา
คนต่อไป
ไม่ดีแต่ฉันก็มี
ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัว
หัวใจของฉันให้เธอไปจน
โอ้โห
อันนี้ทางอันนี้ทาง อันนี้ทาง โอ้ยเหี้ยเพลงไม่ต้องร้องแล้วกูว่า ขยันหยุด
อ่า
ถ้าอย่างนี้
ไอ้อาจารย์เดี๋ยวก่อนฟังกูก่อน
อืมทาง
ถ้ามึงรักกูนะ
เออ
อย่าตัดลงในช่องของมึงได้ไหม แล้วกูจะตัดให้แบบโอ้โห
พี่มันทำงาน
กากันเลยเอาจริงๆ
วันนี้ก็คอนเทนต์น้องก็ขอหน่อยแล้วกันแต่ว่าเล่นเล่น safe safe เรา
กูเพิ่งจะกลับมาดีกันแจน
ไม่ใช่แต่
อ่ะ รักพี่ป่ะเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้น
รักพี่ป่ะ
อันเนี้ย
เดี๋ยวกูเนี่ยจะแก้ผ้าเต้นด้วยจริงๆเพื่อแม่ยายของมึงเลยเอาจริงๆแจ๊ด
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อแม่ยาย
แม่ยายคือแบบจดจำกูอะ
แต่น้อง
ปีเนี้ย
เมื่อกี้บอกเพื่อใครนะเพื่อแม่ยาย
ใช่
ไม่ใช่หรอรู้ท่าทางเพื่อไอ้พวกนี้แล้วล่ะ
แต่คนนี้พี่หลุย
แม่คุณเอ้ย
คนไหน
ถ้าทรงในพี่ตักชอบ
อ่าโอเค
รู้ๆกันอยู่แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังมีให้เลือกเยอะ
ถือว่า
ใช่ใช่ใช่
ถือว่ามาถ่ายคอนเทนต์ให้น้องแล้วกัน
อ่า
อ่าโอเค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 
ถือว่ามาถ่ายคอนเทนต์ให้น้องแล้วกัน
โอเคโอเค
อ่า
นะสงบเสงี่ยมนะพี่นะ
อ่าเดี๋ยวนะ น้องคนนี้ ห้ามขึ้นมานะไม่เอานะโอเค
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะใครฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตากล้องพวกตากล้อง
อ๋อ อ๋อโอเค
โอเค
โอเคได้
ขอเนื้อเลย
โอเคแค่เธอเดินเข้ามาก็
น้องไป
เดี๋ยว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 
ทำให้ใจของฉันละ
เดี๋ยว
เอาเอาเอาแยกเลยไอ้เหี้ยไปเริ่มใหม่หลายรอบแล้วเนี่ย ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มี
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีปน ได้มาเจอกับเธอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคพอ พอพอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยชอบอ่ะชอบยิ้มใหญ่เลยชอบชอบนะยิ้มใหญ่เลยเนี่ย
เฮียดีเว้ยดีดีดี โอ้โหแม่จัดอีกเลยแม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้กับแม่เลย เท่าไหร่เท่ากันครับคุณแม่นะ
คนบ้าเลยจัดวันเกิดสองรอบ
เฮ้ยดีว่ะ
จ้างรำวงพี่ไปเล่นที่บ้านได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห นี่เขาเจ้าของวงไม่สนใจเขาเลยเหรอ
จ้างจ้างไปเล่นที่บ้านได้นะ
เจ้าของวงเหรอเนี่ย
เออ
แต่งตัวแต่งตัวเหมือนนายคอมเมดี้นะ
แจ๊ด แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดไอ้เหี้ยวันนี้กูจะได้ออกไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอเสร็จเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกบอกหน่อย
ใกล้จบเพลงเลยพี่เดี๋ยว
บอกบอก
ไอ้เหี้ยจะหมดเวลายังเหลือตั้งสามตัวไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
บอกหน่อยสี่แบนประคองคอฮะ และทีมงาน
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวใกล้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะเหลือกี่คนเนี่ย
เหงื่อพลักเลย
โอ้ยเหลือเหลือเยอะเหลือเยอะ
หนึ่งสองสามสี่โอ้โหโอเคโอเคโอเค
เหลือสี่เหลือสี่ อ่ะ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำ
ไม่ใช่ท่อนแยกไปเลยถึงหน้าตาไม่ดีแต่
ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่า
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย
ทิ้ง เป็นใครวะเนี่ย
ขอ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 
ไอ้เหี้ยตัว
โอ้โห
ไอสัตว์ตัวเล็กกว่าลูกอีก
โอ้โหตัวนี้มาแรงมากเลยเนี่ย
อ่า
อ่ะลูกถึงหน้าตาไม่
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจได้เลยรักพี่ใช่ไหมน้อง
ครับ
ฝากตัดต่อหน่อยนะ
ได้มีปัญหา
โอเคโอเค
แต่ตัดต่อเฉพาะน้องที่รูปที่ขึ้นมาเงี้ย
โอ้ยเฮีย ได้ได้
เอามา
ยังไงก็ได้
ถ้าหน้าตาไม่ดี
ทิ้งหน้าตาไม่
ถึงหน้าตา
ทิ้งหน้าตาไม่ดี
ร้องเฮียอย่างนี้ยังสอนกูอีกนะ
โอเคเอามาทิ้งหน้าตาไม่ดี
แต่ฉันก็มีหัวใจ
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่า
ในชีวิต
เอาขึ้นรถเลย เอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถ
เห็นเห็นเงียบๆมึงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
เออ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เฮ้ย
เอาไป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 
ไอ้นี่
ทิ้งหน้าตาไม่ดี
มีหัวใจ
มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปลี
วิในชีวิต ใส่เต็มที่ลูกใส่เต็มที่เลยเฮ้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 ย
หนู เอ้ย หนูเอ้ย หนู
นี่โดดเด่นเลย
ตูดของหนูเนี่ยใส่ถ่านกี่ก้อนเดี๋ยวลูก
นี่
โอ้โหทำไมอำคมจังวะกูเดี๋ยวนี้
อืม อำกบเกิดความบ้ากาม
ทีหลังถ้ามีไอ้ตั๊กไม่ต้องเอาวงกูมานะไอ้สัส
เดี๋ยว พี่พร้อมตลอดอยู่แล้วผมรู้ หน่อยสี่แบนดูแลหน่อยสี่แบนก่อน
ไอ้เหี้ยนี่จะเข้าเข้าแบนที่ห้าแล้วเนี่ย
ผ่าน
ไอสัตว์หน้าแดงเป็นโต๊ะจีนเลยพี่หน่อย
ต่อไป
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น
อาจจะดู
โอ้โหเด็ดๆนะ
โปรดอย่าทิ้งความทำไมหัวใจ
เอ้ยเดี๋ยวทายไม่ผิดหอยใช่ไหมครับ
อ่า
สุดยอด
แจ๊ดเลยสุดท้ายเลย
อ่ะ
สุดท้ายจริงๆ
อ่ะ
พี่ขอแจงเนี่ยมาเต้นแบบนี้จะได้ป่าวะ ตามึงจะแข็งนี่ไอ้เหี้ยกูเอามึงเล่น
พี่ท้าไปคนแล้วนะ จริงๆ
กูพูดเล่น
เขาหนีเขาหนีจะดูไบมาเพราะเขาเต้นดีที่สุดในประเทศ
จริงไหมเนี่ย
แดนเซอร์ดูไบขับไล่เขาออกจากประเทศ
นะ
พี่แจง
โอ้
พี่แจงอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่เอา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 
แม่
พี่อำเล่นไม่เอา
แม่ยายกับแม่ผมดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวให้น้องสุดท้ายก่อน
อ่า
เอาโอเคโอเคโอเค
โอเคอันนี้
ถึง
โอเค
ถึง
ทีเด็ดคนนี้
ถึง
ทิ้งหน้า
ถึงถึงตา
ทิ้ง
ถึงหน้าถึงถึงถึง
ทิ้ง ทิ้ง
ขึ้นไปลูก
ทิ้ง
ถึง
ทิ้งหน้าตาไม่ดี
ไม่ดีแต่ใจจะมีหัวใจหัวใจหัวหัวใจ
มีหัวใจหัว ทิ้งหน้า
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มี
แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกัน
ในชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
วงอะไรวะเนี่ย
ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นิ่งนี่ยืนนึกท่าอยู่เหรอครับ
อะไรฮะ
ยืนนึกเนื้อร้อง
อ๋อ อ่า เป็นไงเป็นไง
วงอะไรวะเนี่ย
ฮะ
ลองดูให้ใกล้เลย
เดี๋ยวนะ
วงพี่หลุย
จริงปะเนี่ยพี่หลุย
วงเขาวงฟองฟอด
เออ อืม
ลงฟองฟอดเหรอ
อ่า
เออ
โอ้โห
ไม่ได้รับงานเน้นจีบแดนเซอร์หัวหน้าวง
โอ้สุดยอดจริงๆเฮ้ยเจ๋ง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 ดิ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
เป็นเรื่องฮะ
นี่ลุงต๋องเป็นอ่าเป็นพี่ชายของแม่แจง
โอ้โห
อ๋อ
จะแจกเงินตลอด
เป็นเรื่องแล้ว
อ๋ออันนี้ให้น้อง
ฮะ อ๋อมาจำ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ประจำ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราร้องเพลงกันต่อเลยเนาะ
ขอบคุณครับ ของเด็กเขาไอ้บ้า
เดี๋ยวจะมีเพลง
ของเด็กไอ้เหี้ยให้น้อง
อ๋อ
เออ
ไป
ของน้องเขา
ให้ ลุงต๋องให้เด็กให้มันให้มันครบดิ
สิบคน
สิบคนมา
เด็กสิบคน ไม่ได้ที่เอามาทีเดียวเลยเดี๋ยวลืม
เอามาทีเดียวเลยมา
เดี๋ยวเมาแล้วก็ลืม
อ่า
เอามาเลย ไม่เห็นอะไร
ฮะ
อ่ะไปเต้นไปเต้นกับลุงต๋องโอเคไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อย่าไปเต้น
ทำไม
ที่ให้กูมาเนี่ยเขาไม่มีติดตัวแล้วนะ
อ้าวงั้นหนูกลับมา
เอ้า
ให้ให้ครบเลย
ครบเลยเออมา
เป็นเรื่องแล้ว
โอ้ไอสัตว์เขียวกว่าย่าย
<laughs>
ควักมา
คนน่ะเดี๋ยวหนูอ่ะจัดโชว์พิเศษให้หนึ่งโชว์เลย
เฮ้ย
เออ
คนละร้อยสิบคนยาย อ่ะน้องขึ้นมาขึ้นมาให้หมดเลยลูก
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดเลย
สุดท้ายแล้วอ่ะขึ้นมาหมดเลย
อ่ะดูแลหน่อยสี่แบนด้วยนะประคองคอไว้
<laughs>
นั่ง
เมาตกคลองแล้วบ้างตอนเนี้ย
นั่งดูบุหรี่เป็นเสียพ่อแก่เลย
จานหน่อยเนี่ย
อ่ะ
อ่ะมา
เอามา
เดี๋ยวนะสิบคนนี้ก็คือจะมีโชว์พิเศษเลยเหรอฮะ
สิบคนสิบคน
เหรอ
มีคนทั้งหมดกี่คน
สิบสิบ
สิบคน สิบคนอ่ะหนึ่ง
อ่า
สอง สามไม่ใช่เงินพี่นะ สี่ ห้า
โอ้แจกเหมือนเงินมึงเลยนะเนี่ย
หนึ่งสอง สามสี่ห้า แจงแจงเอาให้น้องคนละร้อยมาพี่แจงมา พี่แจงไหน
ฮะไอ้แจ๊ดแม่ยายมึงเปลี่ยนชุดอีกแล้ววะ
อ่ะ เออ ไอสัตว์เปลี่ยนหนักเปลี่ยนหนักกว่าคาบาเล่
<laughs>
เออใช่เขาเปลี่ยนชุดจริงๆนะเนี่ย
อืม หนึ่งงานแปดชุด อ่ะ มีไหมฮะ แกจะเปลี่ยนอะไรของแกนักหนาชุดเหลืออะไรขนาดนั้น
เอามาอันนี้
มามา
อันนี้แม่ให้เอง
โอ้โหยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยคุณแม่
เอาปะล่ะ
อะไรฮะ
เดี๋ยวบอกให้
เฮ้ยไอ้แจ๊ด เอา
โอ้โห โอเค
เอาไปเปลี่ยนชุดใหม่
อ่ะ ไหน ได้ยัง โอเค โอเค นุ่งเสื้อเฮียอะไรอ่ะ สัตว์ช้อนคางแม่งทะลึ่ง มึงไม่เห็นหน้ามึงไม่เห็นกันหน้ากูมึงก็เห็นกันหน้าแตงไทยบ้าง
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดแต่มึงคุยนักคุยหนาว่างานแม่มึงโว้ยแจกทิปเยอะไอ้เหี้ยดูก็เล่นมาสองชั่วโมงกว่าเพิ่งมีคนละร้อยเนี่ย
ตอนท้ายๆตอนท้ายๆ ตอนท้ายๆอ่ะมา
อ๋อแจกไปแล้ว
ดูได้ยัง โอเค อ่ะ โอเค
งานนี้แจกตังค์ลึกลับแต่ไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ยพี่หลุยโถ อ่ะ อ่ะน้องตีด้วยอ่ะ
อ่านะโอ้นักตีก็ได้
อ่ะ โอเค
อ่ะโอเค
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไล่จากนะพวกมึง
เดี๋ยว ไหนอ่ะ
นี่มือกอง
ขึ้นมากันเยอะเลยตอนนี้
โอเค อ่ะมา
เออเฮ้ยคนนี้ให้สองร้อยแล้วก็ต้องกินยาเบาหวาน
พอป่ะวะ ทีมงานขึ้นมาหมดทีมงานขึ้นมาหมดอันนี้อันนี้มาจำ
อ่า บิวขึ้นมาบิวขึ้นมา
อันนี้สตาร์ทเหลืออีกกี่คน
เหลือเยอะเลยล่ะ ห้าหกคน
เอามาอีกเอายายมาอีกพันหนึ่ง
เออมีเจ็ดคน
เอามาอีกพันหนึ่งไอสัตว์มาจากเมืองกาญไหม ไอสัตว์เหนือทุกคนเลยไม่มีใครกรุงเทพเลย
เออ
ยาย
โอ้โหไอ้
มีป่ะพี่แจ้งมา
นี่นักร้องนำของกู นักร้องหญิงนำ
โอ้โห
แหมวงฟองฟอดนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
ไอ้เหี้ย มึงไม่น่าร้องระวงหน้าไปร้องรถไต่ถังกูว่า ฮะ สามเอ้ยสามพันมันพอหรือเปล่ามีกี่คนอ่ะ
เออเออสามพันเดี๋ยวหัวหน้ารับไปเดี๋ยวหัวหน้าแบ่งให้เอง
อ่า
ฮะ
เอางี้ไหมติ๊บรวมไหม
โอ้โห
อันนี้ไม่รู้มันนี่ของกู
โอ้ติ๊บ ไอ้หลุยพี่หลุย
เอ้า อะไร
มึงบอกมึงมาช่วยกูไงมึงก็ให้น้องไปสิมึงก็มีแล้ว
ไอ้เฮียนี่น้ำใจแม่ยายมึง ที่รักเอ้ยเธอ
โอ้ที่เราโอ้
เอ้ยเอ้ยพูดพูดผิดโทษโทษโทษ
พอเห็นมีเงินหน่อยเรียกที่รักเลยเนี่ย
เออ ไอสัตว์ไล่นี่เขาได้หมดด้วย
อ่าอันนี้อันนี้แม่ให้ผมคนเดียวนะแม่พูดด้วยนะดังๆเลยนะ อ่าให้หลุยคนเดียวอ่าประกาศได้ไอ้หน่อยกับไอ้ลอกได้ยินไอ้เหี้ย
เออ
แม่ก็ให้กูคนเดียว
มึงนี่นรกมากหลอกหลอกเงินคนเมาเนี่ยอ่ะเอางี้อ่ะ
อันนี้ให้
ลงไปให้
อ่ะเดี๋ยวรวมเดี๋ยวเราแบ่งให้ละกันเอานี้นี้เอางี้เอาน้อง
แบ่งลงตัวเปล่าแบ่งลงตัวอย่าเหมือนชวนชื่อนะแบ่งจนทีมแตกอะไรไหมเอาอะ
แดนเซอร์เอาไปเอาไป เออเออไอ้นี่เดี๋ยวให้นักดนตรีเข้าไปกลุ่มนักดนตรีเข้าไป โอเค อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้เหี้ย
แล้วที่บอกว่าจะมีโชว์พิเศษอะ
ไอ้เหี้ยไทยมีมีดิ
ยังไงกันเนี่ย
อ๋อ
นี่ตังค์หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย
อ่ะโชว์พิเศษให้เขาดู
มีด้วยเหรอ
เหรอ
มีดิ อ่ะหนูจะบนเวทีหรือที่ที่โต๊ะ เอาแบบไหน อ่ะอ่ะ
เอางี้ไหมถ้าโชว์พิเศษให้เด็กเด็กลงพื้นที่
ได้เลย
กระจายได้เลย
ไปเต้นที่โต๊ะ
ลงไปเลยลูก
อ่าเลือกเอาเลย
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
ลงไปเลยลูก
โอเค
อ่า
ได้
สวัสดีครับมาเต้นกับพี่นะ
ระวังลุงต๋องเอาเงินไปยัดนมใครด้วยนะวงนี้ไม่ได้นะลุงต๋องนะ ระวังลุงต๋องด้วย เอาแล้วปี้จดผลยังไงสรุป
<laughs> ก็นี่ไง
กูก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
รอ ก็ร้องแล้วให้น้องก็เต้นข้างล่างไง
ฮะ
อ่ะพี่ตาไป
ไม่เขามีเพลงส่วนตัวของเขาอยู่แล้ว
อะไรเพลงส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ปะ มีเพลงส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่มีนี่แหละเพลงนี้แหละเพลงนี้ได้อ่า
เพลงโคโยตี้อ่ะ เอาเหรอได้ได้ได้
นี่วงอะไรเล่นกันหน้าเหลือหลาอะไรกันไปหมด
<laughs>
เอามา music มา
อ่ะปี้จนปนอ่ะเริ่มใหม่โอเค
อยากเต้น entertain ลูกค้าได้เลยฮะ
โชว์หน่อยแล้วเด็กๆไป
พี่ตั๊กร้องเต็มเพลงเลย
โอเคเดี๋ยวค่ำคืนนี้
วัยรุ่นทุกท่านขอเสียงหน่อยเว้ย
กับพวกเราฟองฟัด
เฮ้ย
เอ๊ะ
พี่ตั๊ก entertain ลูกค้านะฮะ แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจ
มาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไร
ว่ามันละลาย
เอาบอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครใช่หมอปลาไหมฮะ
ไม่ใช่หมอปลาเดี๋ยวคนร้อนตบ
ก็มีแค่ว่าสิ่งที่ไม่ได้มาเพื่อทอด
ก็มาทิ้ง ให้เธอต้อง
เธอต้องไปนั่งเสียว่าไง
ถึงหน้าตาไม่ดี
ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำไมหัวใจฉันปีปน
ว่าหัว ในชีวิตตอนนี้ เฮ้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 
สุดยอด
ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นะอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจ
หรือมองกันที่ภายใน มองเห็นข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดี
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวหัวใจของฉัน
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้ง
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉัน
ทำไมหัวใจจะปีโป
โอ้ชื่นใจเลย
สาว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  เฮ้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  ขอเสียงให้พี่ตั๊ก บริบูรณ์หน่อย
อ
ขอบพระคุณนะครับ
แล้ว
่าขอบคุณน้องๆด้วยอ่ะแดน
ผม ขอบคุณนะครับ
นั่งหางเครื่องนั่งเลยครับอ่านั่งประจำที่
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวใครจะโค้งนางรำเราไปเต้นนะฮะก็ให้รางวัลน้องแล้วก็เอาลุกขึ้นไปเต้นอ่า
อ่ะ
เจ๋งว่าฟองฟอด
อวยพร
อ๋อครับก็เจอคุณแม่มาหลายๆปีแล้วนะฮะคุณแม่ก็ยังสวยสะพรั่งนะฮะเหมือนเดิมจริงๆนะฮะก็ขอให้
แม่ฟ้านะฮะ
คุณแม่นะฮะสวยแบบนี้ ตลอดไปนะฮะนะครับคุณแม่ขอบขอบพระคุณนะครับผม
วันเกิดหอมแก้มคุณแม่สักทีวันวาเลนไทน์ด้วยวันเกิดแม่ฟ้าด้วย
แต่น่ารักมาก อะไรเนี่ย
หอมแก้ม หอมแก้มสักที
กอดก็พอกอดดีกว่า
หอมแก้มผมอยาก
กอดก็พอแล้ว
หอมแก้ม
อะไรฮะ
รุ่นนี้เมียไม่หึงหรอกเชื่อเนี่ย
นะชัวร์นะครับคุณแม่ครับผม
อ่า
โอ้เนื้อคุณแม่อย่างแน่นเลยนะคุณแม่นะ
อ่า
ใช้ได้นะคุณแม่
มึงนี่ได้ทุกรุ่นนี่พี่ตัง
เฮ้ยแจ๊ดเดี๋ยวนะกูกูถามมึงจริง มึงเคยแอบคิดลึกกับแม่ยายมึงเปล่าวะ
ฮะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
สวยมากสวยมากโอเคโอเคนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเค ขอบคุณพี่ตั๊กบริบูรณ์ครับ
อ่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่ตั๊กด้วยขอบคุณน้องแจ๊ดด้วยคือจริงๆแล้ววันนี้เป็นงานวันเกิดของแม่ฟ้า
ครับ ครับ
นะวันนี้คือจริงๆแล้วแม่ฟ้าหาลำวงพวกมาเรามาก็เกือบสี่แสน
ครับ
ครับผม
นะ
ฮะ
อะไรนะ
อัพอัพไว้ก่อน
พี่เห็นมาไม่เกินหกหมื่น